สบายดี สวัสดีค่ะ พี่ๆ FC ทุกคนเด้อ คลิปนี้น้อง Tavanh ก็จะพามากราบไหว้ขอพรนักท่องเที่ยวต่างชาติเพิ่นก็ตะลึงกับวัดไผ่เนาะ เพราะว่าเพิ่นเห็นความสวยความงามของพระพุทธรูปนะกราบสบายดี สวัสดีค่ะ พี่ๆ FC ทุกคนเด้อ คลิปนี้น้อง Tavanh ก็จะพาทุกคนมากราบไหว้ขอพรนะคะ อยู่ที่วัดปากน้ำภาษีเจริญเนาะพี่น้อง กะเป็นมื้องามยามดีเนาะได้มีโอกาสมา กราบไหว้ขอพรพระพุทธรูปสูง 69 เมตรนะคะทุกคน แล้วก็หน้าตักกว้างอยู่ประมาณ 40 เมตรนะคะ แบบว่าสูงมากๆเลยเนาะราวๆเท่ากับตึก 20 ชั้นนะคะพี่น้อง เพิ่นก็สร้างจาก ทองแดงบริสุทธิ์นะคะ 99.99% นะคะพี่น้องมื้อนี้ก็ เป็นมื้อโชคดีมากๆเลยเนาะที่น้อง Tavanh ได้มีโอกาสพาพี่ๆทุกคนมาขอพรร่วมทำบุญนำกันเด้อจ้า เดี๋ยวน้อง Tavanh ก็จะถือโอกาสเก็บภาพบรรยากาศให้พี่ๆทุกคนได้รับเบิ่งรับชมกันเด้อ ซึ่งการเดินทางในมื้อนี้เนาะน้อง Tavanh ก็ได้นั่ง MRT มาลงที่สถานีบางไผ่นะคะ แล้วก็นั่งวินมอเตอร์ไซค์เข้ามา 15 บาทนะคะ พี่น้องก็สามารถเดินทางมา โดยรถไฟฟ้าง่ายๆเนาะ ไปเดี๋ยวเราก็จะเก็บภาพบรรยากาศไปนำกันเลย งดงามมากๆเลย สีแบบเหลืองทองอร่ามเนาะ เป็นบุญวาสนาเลยพี่น้องที่ได้มาเห็นเนาะ ว้าว เพิ่นก็มีพานักท่องเที่ยวเนาะมากราบไหว้ขอพรเด้มาทำบุญเนาะพี่น้อง ว้าว มีนักท่องเที่ยวเพิ่นมาแต่งชุดไทยพร้อมเนาะ เดี๋ยวน้อง Tavanh จะพามาชมความสวยความงามเนาะ ฝีมือเพิ่นสร้างได้แบบว่า โอ้ สุดอลังการมากๆ นะคะทุกคน มีบุญวาสนาเด้เนาะ จึงมาฮอดได้มาขอพรเนาะทุกคน ว้าว นักท่องเที่ยวเพิ่นกะมาพี้เสยเนาะทุกคน ส่วนทางนี้เฮามาเฮาก็จะเห็นป้ายใหญ่ๆ เลยเนาะ วัดปากน้ำภาษีเจริญนะคะ แล้วก็เพิ่นก็จะมีจอทีวีใหญ่ๆ นะคะทุกคน เฮาก็จะได้เห็นพระพุทธรูปเนาะ บุญฮอดจอดเถิงแล้วที่ได้มาเห็นเนาะทุกคน ว้าว นักท่องเที่ยวเพิ่นแต่ละคนที่มาก็ต้องถ่ายรูปเก็บไว้นะคะ พี่น้อง สวยงามมากๆ เลย พระพุทธรูปที่แบบมีความสูง น่าจะสูงที่สุดในประเทศไทยนะคะพี่น้อง เพราะว่า 69 เมตรเลยนะ โอ้โห คือสูงมากๆ เลยเนาะ ราวๆ กับแบบเท่ากับตึก 20 ชั้น โอ้โห สูงมากเลยแหละเนาะ
你来前面呗。对对，你也就在前面呗。
เนาะพี่น้อง ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆ ภายในวัดเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 1 มีนาคมนะคะพี่น้อง น้อง Tavanh ก็ได้มาอัปเดตการท่องเที่ยวเนาะ หรือว่ามาพาทุกคนมากราบไหว้ขอพรนะคะ มื้อนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อมื้อนี้ เพราะว่าเป็นมื้อที่โชคดีเนาะมื้อนี้ ນ້ອງ Tavanh ເຫັນນັກທ່ອງທ່ຽວຊາວຕ່າງຊາດສອງຄົນເນາະ ເພິ່ນແຕ່ງຊຸດໄທ ປ່ຽນກັນຖ່າຍຮູບ ຄືແບບສວຍງາມມາກໆເລີຍນະຄະທຸກຄົນ. ວ້າວ ມີທົວນັກທ່ອງທ່ຽວພ້ອມເນາະ.
来，我们这边是我们的水门大佛的正面了啊。
พระพุทธธรรมกายเทพมงคลนะคะพี่น้อง ນັກທ່ອງທ່ຽວຕ່າງຊາດເພິ່ນກະຕະລຶງກັບວັດໄທເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນເຫັນຄວາມສວຍຄວາມງາມຂອງພະພຸດທະຮູບນະຄະ. ວ້າວ ນັກທ່ອງທ່ຽວເພິ່ນຂີ່ລົດຈັກກະຍານເນາະ. ດຽວນ້ອງ Tavanh ຈະພາພີ່ໆທຸກຄົນເນາະ ໄປຂໍພອນດ້ານບົນເດີ້. ກ່ອນເຮົາຊິຂຶ້ນດ້ານບົນ ເຮົາກະຖອດລອງເທົ້ານະຄະທຸກຄົນ. ດ້ານໃນບອກໄດ້ເລີຍວ່າຖ້າໄດ້ເຫັນນີ້ແບບ ໂອ້ໂຫ ແບບວ່າທຸກຄົນຕ້ອງຕະລຶງນະຄະ ຖ້າໄດ້ໄປເຫັນຂ້າງໃນເນາະ. นี่ เดี๋ยวเราจะมาถอดรองเท้าเก็บไว้ตรงนี้นะคะทุกคน ว้าว แม้แต่ประตูทางเข้าก็แบบงดงามจริงๆนะคะทุกคน ຫ້ອງນີ້ກໍຈະເປັນຫ້ອງສະມາທິນະຄະທຸກຄົນ ເພິ່ນໃຫ້ສຽງເບົາໆເນາະ ສາມາດມານັ່ງສະມາທິໄດ້ເນາະ. ດຽວນ້ອງ Tavanh ກໍຈະພາທຸກຄົນຂຶ້ນໄປບົນຊັ້ນ 3 ນະຄະ. ຊັ້ນນີ້ເພິ່ນກໍຈະມີພະພຸດທະຮູບຫຼາຍໆອົງນະຄະທຸກຄົນ ເພິ່ນມາໄວ້ຈຸດນີ້ເນາະ ໃຫ້ພໍ່ແມ່ປະຊາຊົນໄດ້ມາກາບໄຫວ້ຂໍພອນນະຄະ. ສາທຸ ສາທຸ. ນ້ອງ Tavanh ກະຊິຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງເດີ ເພາະວ່າບໍ່ຮູ້ຂໍ້ມູນນະຄະທຸກຄົນ ຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍໆ. ເພິ່ນກໍຈະເອົາອົງພະພຸດທະຮູບເນາະ ໄວ້ບົນຕູ້ນະຄະທຸກຄົນ. ວ້າວ ມີແຕ່ນັກທ່ອງທ່ຽວຊາວຕ່າງຊາດເນາະ ເພິ່ນເບິ່ງ. ດ້ານບົນສວຍມາກເລີຍ. ດຽວໄປເຈີບົນຊັ້ນບົນເລີຍນະຄະທຸກຄົນ. ຈຸດນີ້ກໍຈະເປັນຈຸດທີ່ສູງທີ່ສຸດນະຄະທຸກຄົນ ທີ່ເພິ່ນໃຫ້ຂຶ້ນມາໄດ້ເນາະ. ສວຍມາກເລີຍຄ່ະ. ວ້າວ ສວຍມາກຈິງໆ. ເພິ່ນຫ້າມຈັບນະຄະທຸກຄົນ.
ว้าว สวยมากเลยค่ะ น้อง Tavanh จะให้เบิ่งมุมกว้างๆ นะคะทุกคน สวยมาก เดี๋ยวน้อง Tavanh จะเก็บภาพบรรยากาศรอบๆ นะคะ ไปทางใดได้ ลมเย็นๆ นะคะพี่น้อง ข้างบน ພໍເຮົາຂຶ້ນມາຈຸດດ້ານບົນສູງສຸດນະຄະພີ່ນ້ອງ ກໍຈະເຫັນອົງພະພຸດທະຮູບໃຫຍ່ມາກໆເລີຍເນາະ. ເອົາລະເນາະຈ້າທຸກຄົນ ສຳລັບຄລິບວິດີໂອນີ້ນ້ອງ Tavanh ກໍຈະໄດ້ຂໍຈົບໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີ້. ໄວ້ພໍ້ກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າຈ້າ. ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີຄ່ະ.